สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ โตโยต้า Corona ท้ายโด่งนะครับ ซึ่งเป็นรถของทางลูกค้านะครับ ได้นำรถมา แก้ปัญหาในเรื่องของระบบเครื่องนะครับ ก็คือ เครื่องตัวนี้ก็จะเป็น 3S นะครับ 3S FE นะครับ เป็นเครื่อง 2,000 นะครับผม ก็มีปัญหาในเรื่องของ รอบเดินเบาไม่นิ่งนะครับ มีอาการรอบเดินเบาสวิง นะครับ ตอนที่เครื่องร้อนนะครับ ซึ่งจะมีปัญหารอบสวิง เปิดแอร์ก็รอบสวิงนะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของ รอบเดินเบานะครับ ก็คือจะมาเซตทั้งหมดเกี่ยวกับรอบเดินเบา แล้วก็ในเรื่องของพวกค่า TPS อะไรต่างๆพวกนี้คือต้อง จัดระบบให้ใหม่นะครับ แล้วก็ มีปัญหาในเรื่องของระบบไฟนะครับ ซึ่ง มีอาการ รถมีอาการสะดุดนะครับ ก็ ทางลูกค้าก็จะ มาเป็นแปลงเป็นระบบคอยล์แยกไปเลยนะครับ จะได้จบปัญหาเรื่องจานจ่ายมีปัญหาอีกเลยนะครับ ก็ตอนนี้ แล้วก็อีก เรื่องหนึ่งก็คือ ก็จะมาปรับตั้งวาล์วใหม่นะครับ รถที่ว่าใช้นานๆก็สมควรที่ว่าต้องปรับตั้งวาล์วด้วยนะครับ ครั้งหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็สตาร์ทรถก็ใหม่ๆนะครับ รอบเดินเบาก็จะอยู่ได้ประมาณนี้ แต่ว่าพอเครื่องร้อน ขึ้นอยู่ปกตินะครับ ก็เริ่มจะมีอาการนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวก็ จะทำการ แก้ไข นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยมาดูกันต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ